เหนื่อยกับงานมาทั้งปี ลองมาแช่น้ำอุ่นๆ ที่ปราสาทปุยฝ้ายกันครับ ที่นี่คือ Pamukkale ประเทศตุรกี บ่อน้ำแร่ธรรมชาติบนภูเขาหินปูนสีขาวสะอาดตา เกิดจากแคลเซียมคาร์บอเนตที่ตกตะกอนมานับพันปี จนดูเหมือนยอดเขาที่ปกคลุมด้วยหิมะ น้ำที่นี่อุ่นกำลังดี ประมาณ สามสิบห้า องศาเซลเซียส ช่วยให้ร่างกายรู้สึกผ่อนคลายสุดๆ ด้านบนยังมีเมืองโบราณ Hierapolis สปาระดับโลกของชาวโรมันในอดีต ลองจินตนาการว่าคุณได้ว่ายน้ำท่ามกลางซากปรักหักพังโบราณที่จมอยู่ใต้น้ำดูสิครับ ไฮไลท์คือช่วงพระอาทิตย์ตก แสงสีส้มจะเปลี่ยนหน้าผาสีขาวให้กลายเป็นสีทอง เป็นช่วงเวลาที่เงียบสงบ เหมาะกับการมาพักใจและเติมพลังให้ตัวเองจริง ๆ ใครที่กำลังมองหาที่เที่ยวสงบสงบแต่มีความเป็นเอกลักษณ์ ต้อง list ที่นี่ไว้เลยครับ อยากไปพักผ่อนแบบนี้ไหม คอมเมนต์บอกหน่อย และกดติดตามเพื่อรับพิกัดเที่ยวลับๆนะครับ